สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่ากันต่อ ล่าสุดเช้านี้กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองพลที่ 5 แห่งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้บุกโจมตีและยึดฐานซอแลท่าของฐานพม่า ฝั่งตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จนไฟลุกท่วม ทหารพม่าต้องหนีกระเจิงออกจากฐาน ด้านกองร้อยทหารพรานแม่สามแลบ ต้องแจ้งเตือนให้ชาวบ้านหลบอยู่ในที่ปลอดภัย หวั่นกระสุนอาจพลัดตกเข้ามาในเขตไทย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2564 สื่อ KIC ของกะเหรี่ยงรายงานว่า กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองพลที่ 5 แห่งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เข้ายึดฐานของฐานพม่า ซอแลท่า ชายแดนไทยพม่าเมื่อเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันนี้ โดยชาวบ้านในฝั่งไทยกล่าวกับ KIC ว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณตี 5 ของเช้าวันนี้ ทราบว่าสามารถยึดค่ายได้ภายในเวลา 6 ชั่วโมง โดยมีเสียงดังและค่ายถูกจุดไฟเผา เพราะเห็นทหารพม่า 7 คนหลบหนีออกมา เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของเช้าวันนี้ มีรายงานเพิ่มเติมจากเว็บไซต์เมเนเจอร์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดที่บริเวณชายแดนพม่า ฝั่งตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน การปะทะเกิดขึ้นอย่างดุเดือดหลังจากที่ทหารกะเหรี่ยง KNU กองพลที่ 5 ไม่ทราบจำนวนได้ลอบเข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่า ฐานบ้านซอเลท่า กองพันเคลื่อนที่เร็ว 341 ที่มีพันเอกเอมินเซงเป็นผู้บังคับกองพัน การปะทะเกิดขึ้นอย่างดุเดือด และมีเสียงปืนได้ยินชัดเจนในฝั่งไทย ทำให้กองร้อยทหารพรานฐานแม่สามแลบต้องแจ้งเตือนให้ชาวบ้านหลบอยู่ในที่ปลอดภัย เนื่องจากเกรงผลกระทบหรือกระสุนอาจพลัดตกเข้ามาในเขตบ้านแม่สามแลบได้ ด้านสื่อไทยโพสต์ระบุว่าทหารกะเหรี่ยงสามารถเข้ายึดฐานที่มั่นของฝ่ายพม่าได้สำเร็จ ซึ่งฐานที่มั่นนี้คาดว่ามีทหารพม่าประจำฐานประมาณ 40-50 นาย ต้องหนีกระเจิงออกจากฐาน โดยขณะนี้ยังไม่มีรายงานความสูญเสียของทั้งสองฝ่าย ส่วนฝ่ายปกครองของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบล และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่บ้านแม่สามแลบ เพื่อวางแผนอพยพราษฎรไทย บ้านแม่สามแลบมายังที่ปลอดภัย ต้องบอกว่าสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่า บริเวณตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนสอกเขารุนแรงขึ้น เพราะว่าตอนนี้ฐานพม่าเริ่มขาดเสบียง กองกำลังกะเหรี่ยงก็คงจะใช้โอกาสนี้ในการผลักดันทหารพม่าออกจากพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งปัจจุบันคาดว่ามีฐานทหารพม่ามากกว่า 10 ฐานริมฝั่งแม่น้ำสารวิน ดังนั้นหากทหารพม่าเจอกระสุนทหารกะเหรี่ยงกันเต็มอิ่มอย่างนี้ เห็นทีข้าวสาร 700 กระสอบจากไทยคงไม่จำเป็นแล้ว หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ